ใช่ไหมครับ ฝากกดไลค์ กดใจด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่นเกม เมล่อน Playground นะครับ นี่นะครับก็กดตรงนี้นะครับ แล้วเลื่อนด่านแรกแล้วก็เลือกได้นะครับ นี่ครับเราจะต้องทำ แบบนี้นี่นะครับเราจะเสกใครกันมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้มา นี่นะครับ ถ้าเกิดอยากมาโชว์ชุดเลือกแต่งตัว นี่ครับติดอยู่แบบนี้ และผมก็จะเอาตัวนี้มา ที่ตัญญาอมตะนะครับสีดำ นี่นะครับจะแบบนี้ แล้วก็มาปรับขนาดนะครับ ให้ตัวใหญ่เบิ่มเลยนะครับนี่มานี้ แล้วก็มันจะตัวใหญ่นะครับ แล้วก็มาปรับตรงนี้นะครับนิดหน่อยตู้ ไม่นิดแล้วครับตัวใหญ่มากเลยนะครับ นี่นะครับอุ้ยอย่าให้โดนนะครับบินอวกาศนะครับ ให้หยุดไว้ก่อนนะครับแค่ไม่อยากให้โดน แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ อุ้ย นี่นะครับแล้วก็กดกากบาทไปนะครับ กากบาทไปถึงนี่นะครับโรย แล้วก็กลายเป็นไททันแล้วครับ ถ้าเกิดเราอยาก ถ้าเกิดเราอยากถือมันจะถือยากครับ เราใช้หมัดต่อยก็ได้ครับ เราใช้หมัดต่อยแป๊ะปึ้งแบบนี้ก็ได้ครับ ปึ้งแบบนี้ แปะ เดี๋ยวผมจะเซชั่นตัวเล็กมากว่าตัวนี้มาก่อนนะครับหยุดเวลาไปก่อนนะครับ แล้วผมก็จะมาปรับแตงโมตัวนี้ให้ตัวใหญ่ กว่านักบินอวกาศนะครับเพราะมันจะได้มาต่อสู้กัน นี่นะครับตัวนี้ก็ได้ปรากฏขึ้นมาแล้ว นี่นะครับแล้วก็เอามาต่อยเลย ปึ้งมันตายเลยนะครับ ปึ้ง นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราอยากเตะตัวเล็กเราก็เอาแขนไปด้านล่างนะครับอย่าเอา มันจะเตะยากนะถ้าเกิดเราเตะตัวนี้ ถ้าแบบนี้ก็ได้แต่เราผมจะทำแบบนี้ ไปโอ้ติด โบ๊ะไม่ได้ครับไม่ได้ โอ้ยโอ้ยแหลกนะ อย่าแปะไม่ได้นะครับมันติด ได้ละแปะ ก็ได้แล้วนะครับแต่ยังต้องเลือด แล้วก็เราจะไปโหมดอื่นนะครับ เราจะไปโหมดนักบินอวกาศนะครับ เพราะเราจะไปอยู่ กันนี่นะครับโหมดนักบินอวกาศ แล้วก็จะเอาตัวนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็จะเอาตัวนี้มาแล้วก็แบบนี้ แบบนี้นะครับนักบินอวกาศเรา ที่จะ อยู่บน มันกระโดดได้สูงนะครับ โอ้กระเด็นเลย เราจะฉีดตรงไหนก็ได้นะครับ ต้องงบตัวมันก่อน โอ้ลืมนี่ เราจะต้องเอาคนมาแบบนี้นะครับ ฉีดน้ำยาเด้งดึง เนี่ยแล้วก็ใส่ชุดให้ นี่นะครับเขาก็จะอยู่บนอวกาศได้แล้วนะครับ วีเขาจะบินได้ด้วยนะเพราะ มันไม่มีอากาศนะครับ นี่นะครับเราก็จะบินไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเราอยากเจอคนเราก็ต้องปรับให้มีคนมานะครับ คนคนนั้นก็จะตายกันเป็นกระดูกนะครับเพราะเราใช้น้ำยา เราอยากปรับให้เป็นกระดูกโดดทุ่ม นี่นะครับก็จะตายแบบนี้โอ้โหแล้วก็โดดบนดวงจันทร์ได้ คนที่เป็นกระดูกแล้วก็ฉีดน้ำยามาตะ เขาก็จะไม่ฟื้นร่างกายนะครับเพราะเขาเป็นกระดูก และเราจะใส่จุดเลยให้เขาก็ได้นะครับตอนนี้เขาตายแล้วนี่เขาฟื้นแล้ว เขาจะฟื้นแบบไม่มีร่างกายนะเพราะเขานั้น นี่นะครับพอสังเกต ยาแปะ เขาปะทะกันนะครับตอนนี้สองคนนี้ไม่ชอบหน้ากันนะ โคได้เตะปัง แบบนี้ครับ ทำให้เกิดเลือดออกมาเป๊ะ นี่ครับ มันก็จะกระเด้งกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับว้าวโคตรเท่ แล้วก็จะมาจบด้วยระเบิดนะครับ ระเบิดปรมาณูเลยนะครับนี่ และนี่นะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ